หลายคนอาจจะวิจารณ์ว่าโอ้เล่นไม่สวยเล่นแข็ง ugly football นะครับ แต่ต้องไม่ลืมว่าเราไม่ใช่บาร์เซโลนา และเราจะไม่ทำตามพวกเขาเพื่อให้เป็นแบบนั้น มีความเชื่อในรูปแบบของตัวเอง เอลโชโรจะบอกเราเสมอ จะเตือนสติเราเสมอว่าเชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ เดี๋ยวพวกนายก็ยิงได้ นั่นแหละครับเป็นคำพูดที่เขามักจะ พูดอยู่เป็นประจำซิเมโอเน่บอกว่าความพยายามคือเวทมนต์ที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จครับ นั่นแหละครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้าครับ เดี๋ยวผมจิตกร ศรีคำเครือนะครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ฝากกด subscribe ก่อนเลยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเราครับ Main Stand ครับ แสดงความยินดีกับทางแอตเลติโกมาดริดกันหน่อยนะครับ หลังจากที่คว้าแชมป์ลาลีกาสเปนได้สำเร็จในซีซั่นนี้ครับ นี่คือแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ 7 ปี พวกเขาเอาชนะทั้งเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนา แน่นอนครับ เครดิตก้อนใหญ่ๆเนี่ยต้องมอบให้กับดิเอโก ซิเมโอเน่ นี่คืออีกหนึ่งโค้ชที่ ถูกยกย่องในยุคสมัยนี้ครับ ว่ากันว่าเขาคือโค้ชที่มีค่าจ้างมากกว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลา มากกว่าเยอร์เกน คล็อปแต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ เขาเป็นคนที่พา ทีมคว้าแชมป์ได้สำเร็จครับ เรื่องราวการต่อสู้ หรือชีวิตหรือแนวความคิดของเขาเป็นอย่างไร กับการพา ทัพตราหมีกลับมาสู่แชมป์ได้ วันนี้ค่อยๆไล่เรียงกันไปนะครับ ผมเชื่อว่าสำหรับแฟนบอลในยุคสัก 20 ปีที่แล้วเนี่ย มันพอจะคุ้นภาพอยู่ครับ กับกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาคนนี้ ก็คือดิเอโก ซิเมโอเน่ เล่นกลางรับ ลูกเล่นแท็กติกตุกติกแพรวๆนะฮะนี่คือคนที่ทำให้เดวิดเบคแฮมโดนใบแดงนะครับในฟุตบอลโลกปี 1998 แต่หลายคนน่าจำกันได้ดีกันอยู่ เป็น hard man ดุดันทำลายเกมรุกคู่แข่ง ไม่ว่าจะเล่นให้กับสโมสรไหนก็ตาม อินเตอร์ ลาซิโอ หรือแอตเลติโกมาดริดรวมถึงทีมชาติอาร์เจนตินาด้วย ซึ่งนักเตะที่มีบุคลิกดังกล่าวเนี่ย ถูกพูดถึงครับ ถูก ประเมินแล้วกันครับว่ามักจะควบคุมยาก มีความเชื่อในรูปแบบของตัวเอง แล้วก็มีพฤติกรรมที่ดูแปลกๆ มีบุคลิกที่มันแตกต่าง พื้นฐานของซิเมโอเน่ก็เอาจริงถือว่า เรียบง่ายครับ ชัดเจน ตรงไปตรงมานะฮะ แต่บางครั้งอาจจะพูดในสิ่งที่ ไม่เข้าหูบางคนครับ แต่นั่นก็คือแนวทางของเขา ถ้ามันจำกัดความก็คือเชื่อมั่นในแนวคิดไม่สนคำวิจารณ์ จะเป็นประมาณนั้นครับ จากการเป็นนักเตะส่งต่อมาเป็นโค้ชนะครับ วิธีการแบบนั้นยังคงเดิม เขาไม่เคยปล่อยให้ใครใหญ่กว่าเขา ไม่ว่าลูกทีมจะโด่งดังมาจากไหน Big name แค่ไหนก็ตามแต่ ถ้าคุณไม่สามารถตอบโจทย์หรือแสดงความไม่เป็นมืออาชีพขึ้นมาแล้วก็สำหรับซิเมโอเน่คือจบเห่ครับ ตัวเขาเริ่มต้นการเป็นกุนซือในลีกบ้านเกิดของตัวเองครับ ซึ่ง เราก็ต้องยอมรับครับว่าในลีกอเมริกาใต้เนี่ย ระเบียบวินัยมันอาจจะดู หย่อนยานบ้างในบางครั้ง โดยเฉพาะบรรดาพวก big name นะฮะที่ไปประสบความสำเร็จในลีกยุโรปแล้วกลับมา เราจะเห็นข่าวแบบแปลกๆหลายๆครั้งครับเช่น โรนัลดินโญ่เคยมีทำสัญญาแบบแปลกๆว่า เขาสามารถงดซ้อมได้ถ้าวันไหน เมาแล้วตื่นมาไม่ไหว หรือ โรนัลโด นาซาริโอนะฮะ ก็เคย มีปัญหากับโค้ชปัญหากับประธานสโมสรที่แม้จะหนุนหลังเขาก็ตามก็ด้วยไลฟ์สไตล์ที่ชอบ ออกเที่ยวกินดื่มปาร์ตี้แบบนี้ แต่คนที่เชื่อมโยงกับซิเมโอเน่ก็คืออาเรียล ออเตกาครับ อาจจะเป็น new มาราโดน่าคนแรกๆด้วยซ้ำไปที่ถูกเรียกแบบนั้นนะครับ เคยไปเล่นในลีกของยุโรปอาจจะไม่ถึงขั้นว่าโอ้โห ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดครับแต่ก็ได้รับการยอมรับได้รับการเคารพ หลังจากที่กลับมาเล่นในลีกของบ้านเกิดกับริเวอร์เพลท เขากับซิเมโอเน่เนี่ยอายุห่างแค่3ปีนะครับแล้วก็เล่นทันกันครับเล่นในทีมชาติมาด้วยกันอยู่แล้ว แต่ด้วยวิธีการใช้ชีวิตนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยเน้นในเรื่องระเบียบวินัยนักเท่าไหร่ ดูแลร่างกายก็ไม่ดีเพราะเชื่อว่าตัวเองได้ลงสนามทุกนัดอยู่แล้ว ด้วยทักษะที่เหนือกว่าใคร จริงๆแล้วเนี่ย ออเตก้าเนี่ยถือว่ามีอิทธิพลพอสมควรครับนอกจาก รู้จักหรือว่าสนิทกับซิเมโอเน่แล้วนะครับ ยังสนิทกับประธานสโมสรนั่นคือโรดอลโฟ โดโนฟริโอด้วยครับ แล้วก็เป็นคนที่นำพาตัวเขาเนี่ยกลับมาอยู่กับริเวอร์เพลท เมื่อปี 2006 ก่อนที่ปีถัดมาก็คือ 2007 นะครับซิเมโอเน่จะได้รับการแต่งตั้งขึ้นมา โอ้โห พอเห็นเพื่อนตัวเองขึ้นไปเป็นนายใหญ่ มันก็มีความรู้สึกว่าสบายใจละ เหมือนมีเพื่อนเป็น backup อยู่ข้างหลังอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่โทษทีครับซิเมโอเน่ไม่ได้คล้อยตามอะไรขนาดนั้น เหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในปี 2008 ครับ ริเวอร์เพลทคว้าแชมป์ไปแล้วครับแต้มขาดลอยแล้วเหลือเกมอีกหนึ่งนัดครับนัดสุดท้ายของฤดูกาลซึ่ง มันอาจจะเป็นเกมอำลาของออเตก้าด้วยซ้ำไป ภาพวาดฝันก็คือเขาจะลงเล่นในฐานะการเป็นกัปตันทีมสวมเบอร์ 10 ชูถ้วยในบั้นปลาย เป็นการอำลาอย่างยิ่งใหญ่ แต่ปรากฏว่าการซ้อมแท็กติกในวันสุดท้ายครับ ก่อนเกมที่จะรับถ้วยมาถึงเนี่ยนะฮะ โค้ชรายหนึ่งเปิดเผยกับทางนิตยสารโฟร์ทูครับบอกว่าดิเอโก ซิเมโอเน่เนี่ย ได้กลิ่นเหล้า จากอาริเอล ออเตกา หลังจากนั้นก็รู้เลยครับว่ากัปตันทีมริเวอร์เพลทคนนี้เนี่ย ไม่ได้นอนเลยครับตลอดทั้งคืน ใส่ยับมาทั้งคืนเลยครับ จากนั้นซิเมโอเน่ก็เริ่มเลยครับ ว่าวันนี้คือทำในสิ่งที่เด็ดขาดที่สุดครั้งหนึ่งครับในวงการฟุตบอลอาร์เจนตินาซิเมโอเน่บอก อาริเอล ออเตกาเลยครับว่า พรุ่งนี้นายจะไม่ได้ลงเล่น คราวนี้ก็มีการตอบโต้ครับอาริเอล ออเตกาก็สวนกลับมาว่าเฮ้ยใจเย็นๆอย่าให้มันถึงขั้นนั้นเลยโชโลคือชื่อเล่นของซิเมโอเน่นะครับอย่าทำแบบนี้กับฉันเลย คุยกันได้นะ ให้ฉันลงเล่นพรุ่งนี้เถอะ มันคือเกมสุดท้ายระหว่างตัวเขากับสโมสรแล้วนะ พยายามอ้อนวอนครับซิเมโอเน่ตอบกลับเลยครับไม่มีทางเบริโตคือชื่อเล่นของอาริเอล ออเตกานะครับฟัง ฉันมอบเสื้อหมายเลข10และปลอกแขนกัปตันทีมให้นาย ก็เพราะว่าฉันอยากให้นายเป็นผู้นำของเรา เคยคิดถึงทีมมั่งไหม ดูสารรูปวันนี้สิ ยังไงก็เล่นไม่ไหวหรอกไม่พร้อม คำขอร้องของนายที่ฉันจะช่วยได้ และทำได้ดีที่สุดก็คือ ดูน้องๆลงสนามอยู่บนม้านั่งสำรอง และสุดท้ายนายก็ลงไปรับถ้วยแชมป์กับทีม แต่นายจะไม่ได้ลงสนามนะ เรียบง่ายชัดเจนไม่ซับซ้อนครับ คราวนี้ก็ อาเรียล ออเตกาก็ ฉุนขาดเลยครับว่าโอ้โหคราวนี้สะบดเลยครับบ้าหรือเปล่า ถ้าฉันไม่ได้ลงเล่น ฉันจะไม่มาแข่งในวันนั้นเลยดีกว่า เหมือนจ่ายบอลมาเข้าทางพอดีครับซิเมโอเน่ตอบกลับเลยครับบอกว่าแบบนั้นก็อย่ามา ไม่ต้องมา เดี๋ยวจะไปบอกทีมให้เดี๋ยวนี้เลย นั่นคือก้าวแรกของการเป็นโค้ชของซิเมโอเน่ครับ พาทีมเป็นแชมป์ลีกได้สำเร็จ แต่สิ่งที่มันโดดเด่นมากกว่านั้นก็คือตัวตนและบุคลิกของเขาครับที่มันเริ่มแสดงออกมา เขา เรียกร้องความพยายามจากลูกทีมเสมอครับไม่มีที่สิ้นสุด ต้องไปต่อต้องทำให้ดีขึ้นต้องทำให้ดีขึ้นจงเชื่อฟังในสิ่งที่เขาบอก จงปฏิบัติตามในกฎที่เขาวางเอาไว้ถ้าทำได้กลุ่มนักฟุตบอลเหล่านั้นก็จะได้รับความเคารพกลับมาแต่ถ้าไม่ครับซิเมโอเน่ก็พร้อมที่จะ ตัดทิ้งทุกคน ไม่ว่าคุณจะ มีชื่อเสียงเรียงนามอย่างไร มันถือเป็นย่างก้าวแรกของการเป็นโค้ชจอมห้าวของเขาครับ หลังจากนั้นครับในช่วงเวลาที่เข้ามาคุมแอตเลติโกมาดริดนะครับ เราพอจะสังเกตได้เห็นครับว่า ตัวเขาเนี่ย ไม่ได้ทุ่มซื้อใครอย่างบ้าคลั่งเท่าไหร่ นักเตะแต่ละคนที่ย้ายมานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นด้วยการเป็นนักเตะที่ไม่ค่อย คุ้นหูแฟนบอลเท่าไหร่ สิ่งที่ซิเมโอเน่พยายามทำก็คือเข้าใจในฐานะของสโมสรครับหาคนที่ใช่ฝีเท้าที่ดีในระดับหนึ่ง แต่ที่สำคัญก็คือหัวใจคุณต้องแกร่งครับแกร่งพอจนเชื่อว่าสามารถชนะทุกทีมได้ นั่นแหละครับคือสิ่งที่ ซิเมโอเน่พยายามจะปลูกฝังเอาไว้ ภาพลักษณ์ที่มันชัดเจนก็คือ เขาเป็นคนที่ดู อบอุ่นครับแต่พร้อมที่จะ เปิดศึกทุกครั้ง ถ้าเปรียบกับแบบเป็นกองทัพทหารนะครับ เขาก็คือผู้นำครับ เป็นผู้นำที่ อยู่ในกองทัพและพร้อมที่จะประกาศสงครามตลอด พร้อมสู้พร้อมวัด เป็นโค้ชที่หลงไหลในเกมฟุตบอลอย่างมากครับปลูกฝังจิตวิญญาณให้กับลูกทีม ผู้เล่นทุกคนที่จะลงสนามเนี่ยต้องรู้สึกว่ามันเหมือนกับกำลังเดินลงสู่สมรภูมิรบครับ สร้างทีมให้มีความสามัคคีอย่างไม่น่าเชื่อ สิ่งเหล่านี้แหละครับที่เราจะได้เห็นเป็นภาพองค์รวมของแอตเลติโกมาดริดในยุคของซิเมโอเน่ และถ้าเรามาขยายความอีกนะครับ วิธีการปลูกฝังแบบนี้มันก็คือวินัยในเรื่องของการเล่นเกมรับนั่นแหละครับ เขาให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก หลายคนอาจจะวิจารณ์ว่าโอ้เล่นไม่สวยเล่นแข็ง ugly football นะครับแต่ตัวเขายืนยันครับว่าการเล่นเกมรับสำหรับเขาคือเส้นทางสู่ชัยชนะในแบบที่เป็นไปได้ที่สุด สำหรับทีมของเขาครับ เดียโก้โกดินครับอดีตลูกศิษย์คนสำคัญครับ เคยพูดถึงในเรื่องนี้ครับว่า เล่นให้ซิเมโอเน่มา9ปี แล้วที่เราประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็เพราะว่าเขาทำให้ทุกคนเชื่อครับ นักเตะทุกคนพร้อมยอมตายเพื่อเขาได้ หลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นเองครับว่าเราสามารถแข่งกับทีมที่ใหญ่กว่าหรือ คุณภาพนักเตะอาจจะดีกว่าหรือดังกว่าเราแต่เรามีความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างมากครับพร้อมที่จะถวายหัวสู้เลยครับร่วมหัวจมท้ายไปกับเขาได้เลย เพราะตัวเขาเองก็พร้อมที่จะ ร่วมหัวจมท้ายไปกับคุณเช่นเดียวกันเดียโก้มีหน้าที่ชี้ทาง และเดินนำหน้าพวกเรานั่นคือวิธีการที่แอตเลติโกมาดริด บรรลุสิ่งต่างๆในความสำเร็จที่พวกคุณได้เห็นกัน สิ่งหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงเลยไม่ได้ก็คือเรื่องของ ทัศนคติครับซิเมโอเน่พยายามจะ ยัดในแนวคิดตรงนี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในหัวของนักเตะแบบเต็มที่ ต่อให้จะเน้นเรื่องของเกมรับแต่สุดท้าย เป้าหมายเดียวก็คือคุณต้องเป็นผู้ชนะครับ อย่างแรกคือนักเตะต้องเชื่อก่อนครับเชื่อในแนวทางที่เขาพยายามปลูกฝังเอาไว้ ทุกคนต้องปรับตัวตามสิ่งที่เขาวางแผนเอาไว้ และถ้ามันถึงจุดหนึ่งครับ ที่ทุกอย่างมันกลมกลืนกันได้ ตอบโจทย์กันได้ คราวนี้แหละครับ แอตเลติโกมาดริดจะกลายเป็นทีมที่พร้อมจะชนะทุกทีมในโลกใบนี้ โกเก้ครับนี่คือกัปตันทีมชุดแชมป์ล่าสุดครับ ยอมรับว่า ใช่ครับแอตมาดริดเนี่ยเล่นเกมรับเป็นหลัก แต่ทุกคนเชื่อเสมอครับว่าทีมจะต้องทำประตูได้ ถ้า มีสมาธิกับแผนการเล่นของทีม มีสมาธิกับแผนการเล่นของโค้ช ครั้งหนึ่งเขาเคยสัมภาษณ์บอกว่าทุกครั้งที่เราเล่นเกมรับ เอลโชโรจะบอกเราเสมอจะเตือนสติเราเสมอว่าเชื่อมั่นในตัวเองเขาไว้เดี๋ยวพวกนายก็ยิงได้ นั่นแหละครับเป็นคำพูดที่เขามักจะ พูดอยู่เป็นประจำแนวคิดแบบนี้เหมือนเป็นสารตั้งต้นของตัวซิเมโอเน่ครับ เขาซื้อนักเตะแต่ละคนด้วยความเชื่อว่าคนนี้ จะสามารถเข้ากับระบบของเขาได้คนนี้จะมีความเชื่อมั่นในแท็กติกของเขาได้ หรือคนนี้สามารถปรับตัวได้ อย่างกรณีในเคสของอองตวนกริสมันครับ ดึงมาจากเรอัลโซเซดาด ตอนแรกย้ายมาใหม่ๆก็โอ้โหช็อกเหมือนกันครับเฮ้ยทำไมต้องเล่นเกมรับขนาดนี้ทำไมต้องวิ่งเป็นบ้าเป็นหลังขนาดนี้ เพราะในฐานะการเป็นนักเตะตัวรุกนะครับกริสมันสนุกอยู่แล้วครับใน การเล่นเกมรุก แต่ที่แอตมาดริดเขาต้องมีวินัยในเกมรับด้วยกริสมันเคยเล่าบอกว่าเป็นลูกทีมของซิเมโอเน่เนี่ยต้องเตรียมตัวให้ดี เขาเป็นโค้ชที่เข้มงวดมากๆในเรื่องระเบียบวินัย คอยจ้ำจี้จ้ำไชอย่างหนัก แต่สิ่งนั้นแหละครับ มันเปลี่ยนวิธีการเล่นของเขาไปอย่างสิ้นเชิงกริสมันยอมรับอีกครับว่า6 เดือนแรก กับแอตมาดริดเนี่ยโอ้โหดิ้นรนอย่างหนักครับ แต่สุดท้ายเขาสามารถทำให้ผมเชื่อได้ ผมก็พยายามทำงานหนักขึ้นทุกวันทุกวัน และหลังจากนั้นไม่นานเขากลายเป็นนักเตะตัวหลักของแอตมาดริดได้สำเร็จ นี่แหละครับนี่คือ บุคลิกของแข้งตราหมีในยุคซิเมโอเน่ครับ เปลี่ยนจากนักเตะโนเนมให้กลายเป็นนักเตะแถวหน้าเปลี่ยนจากนักเตะเกรดรองให้กลายเป็นนักเตะที่สามารถชนะได้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือเปลี่ยนจากเสือเฒ่าที่ถูกมองว่าไร้ค่าอย่างหลุยส์ ซัวเรส ให้กลายมาเป็นตัวหลักได้ให้มีความกระหายอยากในการล่าตาข่ายเหมือนเดิม จนกลายเป็นคีย์แมนในการพาแอตมาดริดคว้าแชมป์ในปีนี้ครับ ถ้าเราสรุปรวบยอดนะครับ คุณสมบัติต่างๆเนี่ย มันเกิดขึ้นหลายข้อมากครับ เล่นเกมจิตวิทยาเข้าไว้เข้าหนัก เล่นเกมรับอย่างแข็งขัน และเน้นในโอกาสสวนกลับ คือถ้าพูดเหมือนแบบเป็นมวยนะครับเป็นทรงมวยเนี่ย ซิเมโอเน่ก็คือมวยที่ น้ำอดน้ำทนสูงครับ ตั้งการ์ดแน่น คางแข็ง ไม่มีเปราะ ไม่มีแบบหย่อนยาน และก็มีชั้นเชิงในการชิงจังหวะออกหมัดด้วยครับ และถ้าหมัดมันเข้าเป้าครับมันก็มีความหนักหน่วงพอที่จะน็อกคู่ต่อสู้ได้ หนึ่งในคำสอนที่มันยิ่งใหญ่เหลือเกินก็คือ ซิเมโอเน่เคยกล่าวบอกว่าถ้าไม่รู้จักตัวเองให้ดี ก็อย่าออกไปสู้ดีกว่า เขาพยายามเรียนรู้ ทุกแง่มุมของแอตมาดริดครับ อาจจะเป็นทีมที่ ไม่ได้มีเงินมากเท่ากับคู่แข่ง ไม่ได้มีนักเตะมาตรฐานสูงหรือคุณภาพเชิงลึก ก็ยังสู้ทีม อย่างมาดริดหรือบาร์เซโลนาไม่ได้ ดังนั้น ถ้าจะเอาชนะทีมเหล่านี้นะครับ เขาต้องรู้จักนักเตะของเขาให้ดีที่สุด เก่งที่สุดตรงไหนเอาส่วนนั้นออกมา ส่วนด้านไหนที่มันดูเหมือนเป็นจุดอ่อนเนี่ย เก็บซ่อนมันไว้ นั่นคือแนวทางที่ชัดเจนสำหรับเขาครับ ครั้งหนึ่งเขาเคยยอมรับนะครับว่า ถ้าถามนักเตะหลายๆคนนะครับ เกือบทุกคนก็ มักจะพูดเหมือนกันครับว่า อยากเล่นสนุกเหมือน บาร์เซโลนา อันนั้นเป็นเรื่องปกติครับพวกเขามีเกมฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมอันนั้นก็ต้องยอมรับแต่ต้องไม่ลืมว่าเราไม่ใช่บาร์เซโลนา และเราจะไม่ทำตามพวกเขาเพื่อให้เป็นแบบนั้น อีกความโดดเด่นก็คือ การกระตุ้น ให้บรรดานักเตะเหล่านี้นะครับ มักจะทำผลงานได้ดีเสมอเวลาเล่นเกมใหญ่ เน้นในเรื่องของ มาตรฐานเน้นในเรื่องของสมาธิ ไม่ว่าจะเป็น เกมที่เจอกับพวก big name บาเยิร์นมิวนิกลิเวอร์พูลบาร์เซโลนาเรอัลมาดริด เกมนัดชิงชนะเลิศหรือเกมตัดสินแชมป์ สิ่งที่ ตัวเขาบอกกับลูกทีมเสมอก็คือ พวกนายไม่ได้มาเพื่อชูถ้วยแชมป์ แต่มาเพื่อลงสนามและชนะในเกมนี้ให้ได้ แค่นั้นพอ ทัศนคติคือกุญแจสำคัญครับ แต่การจัดการกับความรู้สึกในเกมการแข่งขัน คือกุญแจที่ไขประตูสู่ชัยชนะ นั่นคือคำพูดของซิเมโอเน่ครับ ฤดูกาลนี้ แอตมาดริดจบลงด้วยตำแหน่งแชมป์ เดินหน้าคว้าถ้วยแชมป์แบบแทบจะม้วนเดียวจบครับ นักเตะของเขาทำได้ตามเป้าหมายทำได้อย่างที่เขา coaching เอาไว้ มีกฎที่ทุกคนให้ความเคารพทีมของเขามีแนวทางในการเล่นแบบที่เหมาะสมกับคุณภาพของตัวเองที่สุด และทีมของเขามีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่ง รับมือกับสถานการณ์กดดันได้ดีเยี่ยมครับ และคำถามสุดท้ายนะครับ ถ้าลองขมวดเรื่องราวทั้งหมดนะครับว่า ลูกทีมชุดแชมป์ของเขาในปีนี้เนี่ยควรจะถูกถ่ายทอด ออกมาเป็นคำพูดอย่างไรบ้าง ซิเมโอเน่บอกว่าความสามารถและเทคนิคคือเรื่องสำคัญสำหรับนักฟุตบอลที่ดีครับ แต่แฟนๆเนี่ยจะตอบแทนนักเตะที่พยายามเพื่อพวกเขาเท่านั้น ความพยายามคือเวทมนต์ที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จครับ นั่นแหละครับ คำจำกัดความโดยรวมสำหรับลูกทีมของเขาในทีมชุดนี้ ก็คือเน้นในเรื่องของความพยายามความมุ่งมั่นความทุ่มเท 100% และมีสมาธิครับ คอนเทนต์นี้เพื่อแฟนตราหมีเลยนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับฝากไว้ตรงนี้ครับช่องทางอื่นๆครับย้ำอีกครั้งครับนอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram นะครับหรือช่องทางใน podcast ด้วยครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม MainStand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter b l o g d i t เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast